singlemustout
โสดต้องเที่ยวนะครับ
ไปจังหวัด Chanthaburi ฮะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมต้นดำนะครับ
ผมนัท The Comedian Thailand ฮะ
โอ้
ผมมิกเบบาร์ครับผมอ่า
นี่มันต้องมีนามสกุล
มือไม่มีอ่ะอันนี้ใครครับ
อ่า
แขกรับเชิญครับ ตั๊กปู่ครับ
เออ เออตั๊กปู่เป็นแขกรับเชิญ
ว่ามันจะกินผมแล้วแหละตอนนี้ดูเหมือนโดนล้อมแล้วแหละ โสด ทำยังไงถึงจะมีความสุข ผมว่าเวลาโสดเนี่ยมันเป็นเวลาที่ คุณได้ตัดสินใจเองหมด คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนไปได้อิสระ เอาเป็นว่าถ้าเราจะโสดเนี่ยเราก็เป็นตัวเองให้ให้ถึงที่สุด แต่ถ้าจะมีแฟนเราก็ควรจะมีแฟนที่ สามารถ รับความเป็นตัวเราได้ด้วย แล้วเราก็ต้องสามารถรับ รับสิ่งที่เขาเป็นด้วยด้วย มันจะได้ไปด้วยกันได้แชร์คนละครึ่ง แต่ตอนนี้ผมโสดดีฝ่า เพราะว่าโสดต้องเที่ยวเว้ย ดูทะเลดีกว่า
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape.
จะเอาอะไรเราอะจะเอาอะไร ฮะ